สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนค่ะ มาค่ะมื้อนี้มากินข้าวนำกันค่ะ แม่มุ้ยกะสิมีหมูทอดนะคะ เป็นหมู pork chop นะคะ แบบทอดแห้งๆ แบบบ่ใส่น้ำมันหลายค่ะ แบบคล้ายๆย่างเอาแต่แบบทอดค่ะ แล้วก็มีตำบักถั่วค่ะ ถั่วบ้านเขาอะค่ะ ถั่วบ้านเพิ่นบ่แม่นถั่วบ้านเฮานะคะ แล้วก็ตำใส่กะปิคือเก่าค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะ สิได้แซ่บๆนัวๆนำกัน มาเด้อค่ะเด้อ ไผบ่ทันได้กินข้าวก็มากินข้าวนำกันค่ะอืมตำถั่วใส่กะปิค่ะ แล้วก็ใส่แครอทก็ใส่ได้อยู่ค่ะ ใส่กะปิ ถั่วบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ถั่วแบบสั้นๆน่ะ บ่รู้เขาเอิ้นถั่วหยังแซ่บๆค่ะ รสชาติก็บ่ค่อยคือตำบักถั่วบ้านเฮานะคะ แต่ว่าก็ซอยได้ หมูกะ แม่มุ้ยใส่น้ำมันหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ เอาลงไปในกระทะแล้วก็ฝาปิดไว้ ให้เพิ่น แห้ง ให้เอาน้ำมันจากหมูออกนะคะ ก็หอมกรอบดี เป็นจั่งใดแหน่คะ พี่ๆน้องๆ โควิดแถวบ้าน แถวหม้องอยู่เซาซาลงแหน่แล้วบ่คะ หม้องแม่มุ้ยก็ขึ้นมาสามร้อยกว่าแล้วค่ะ สามร้อยห้าสิบแปด สี่ร้อยแล้วค่ะ แม่มุ้ยก็หาทางกลับบ้านอยู่ค่ะ ยังบ่มีทางกลับเลย สนามบินอยู่หม้องนี้เปิดนะคะ แต่ว่าเครื่องบินเพิ่นบ่ได้บินตลอด ก็เลยบ่มีเครื่องบินออกจากเกาะค่ะ ความหวัง ก็ถ้าให้สนามบินบ้านเราเปิดเนาะค่ะ ถ้าสนามบินบ้านเราเปิดมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะค่ะ เป็นความหวังสุดท้ายแล้วค่ะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนำกันคือกันค่ะ ใส่บักพริกสองเม็ดค่ะ เผ็ด แม่มุ้ยเห็นคลิปพี่ๆน้องๆนะคะ เพิ่นใส่บักพริก โอ้แดงยิ่งคืนก็สิกินได้แม่มุ้ยยังว่าอยู่ แค่สองเม็ดแม่มุ้ยก็เผ็ดแล้วค่ะ เห็นพี่ๆน้องๆเพิ่นใส่พริกแดงทั้งพริกขั่วทั้งพริกสด ทั้งพริกทอด เอ้ย พริกแห้งมา เพิ่นก็สิกินได้ แม่มุ้ยก็สองเม็ดก็ไม่ไหวแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ สองเม็ด บาง บางโรงแรมเพิ่นก็เปิดแล้วค่ะ แต่ก็หลายๆโรงแรมยังปิดโตอยู่ค่ะ ช่วงเขาปิดเพิ่นก็ซ่อมแซมบำรุงนะคะ โรงแรมมุ้ยแม่มุ้ยคือกัน ก็ปิดจนฮอดตุลาเขาซ่อมแซมบำรุงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ถ้าได้ยินเสียงสว่าน เพราะว่า ข้างล่างเพิ่นเฮ็ดต่อเติมนะคะ แซ่บๆค่ะ แซ่บตามภาษา <laughs> แบบผสมผสาน อิ่มแล้วค่ะ เริ่มอิ่มแล้ว เอาละค่ะมื้อนี้แม่มุ้ยพอส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่มุ้ยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงค่ะ บ๊ายบาย